คู่นี้เป็นการชกกันระหว่าง แซมชิงเว่ย แล้วก็เจอกับ ปิ่นธิดานะครับปิ่นธิดาอยู่ในมุมน้ำเงิน เชี่ยนชิงเว่ยอยู่ในทีมแดงอยู่ในฝั่งแดง มีนักมวยหญิงแค่คู่เดียวนะครับ แซม ฟิชชิงเว่ยนี่ชื่อเล่นว่าแซมนะครับ แซมอยู่ในฝ่ายแดงนะครับ แต่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน ใครจัดชุดให้ใส่ ปิ่นธิดานี่ ถ้าดูเผินๆนึกว่าเป็นผู้ชายครับ แซมแยบ แซมนี่มาจากสิงคโปร์นะครับ ส่วนปิ่นธิดาก็ เป็นนักชกไทย ยกนี้ คู่นี้ก็เดือดตั้งแต่ยกแรกเลยครับ หมดยกที่หนึ่งครับ ยังทำอะไรกันมากไม่ได้นะครับสำหรับยกที่หนึ่งของคู่นี้ครับ แซมนี้ก็จะเป็นนักเรียนที่ค่ายSASAKULยิมของเรานี่เองนะครับ ยกที่สองกำลังจะเริ่มต้นแล้วนะครับ ยกที่สองเริ่มต้นแล้วครับ ยกนี้ก็ โอ้แซมเข้าเข้าทำตั้งแต่นาทีแรกเลยนะครับ โอ้แย็บได้สวยครับแซม นักมวยของค่ายSASAKulเนี่ยจะแย็บได้ดีทุกคนนะครับ เพราะว่าที่นี่เราจะสอน basic ค่อนข้างแน่นนะครับการแย็บเป็นการ เป็น basic ที่สำคัญอย่างหนึ่งของมวยสากล นะครับ โอ้ แซมต่อยได้สวยครับบังล่างสลับบน อ่าคุณ แซมทำได้ดีครับจังหวะนี้ อ่ายับนะครับดูยับนะครับของแซม ปิ่นธิดายังทำอะไรมากไม่ได้นะครับตอนนี้ แซมทำได้ดีครับ เบสิกดีมากเลยครับสำหรับแซม โอ้ยับได้รุนแรงเลยครับวันนี้ มายกที่สองแล้วนะครับ หมดยกที่สองครับ
เป็นมวยหญิงที่สนุกมากครับมวยคู่นี้ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ปิ่นธิดานะครับ ส่วนแดงนะครับแซม จากสิงคโปร์
คุณโบ้ได้สอนแซมด้วยไหมครับ
สอนครับผมสอนครับ เขาเป็นนักมวยที่ ตั้งใจซ้อมมากมี
เขาเขาเดินทางมาซ้อมกับทีมเราหลายครั้งแล้วนะผมเจอเขาอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ เพราะเขาชอบสเต็ปชันชัย
อ่า สำหรับยิม SASAKul เราเนี่ยจะมีนักเรียนจากทั่วโลกบินมาเรียนที่นี่นะครับ
ส่วนปิ่นธิดาก็ไม่ธรรมดานะครับดูครับ ดูการชกของเขาเก๋าเก่ง คู่นี้ยังดูไม่ออกเลย คู่นี้ยังดูไม่ออกเลยว่าใครแพ้ใครชนะ
แต่ดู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 เอ่อดูลักษณะแล้วเนี่ยเหมือนกับแซมจะจะ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
แน่นต่อ
แต่ว่าก็ประมาทไม่ได้
แต่ผมสงสัยว่าทำไมเขาให้ผู้หญิงต่อยผู้ชาย
ผู้หญิงกับผู้หญิงครับผู้หญิงกับผู้หญิงใช่ เขาหน้าตาเหมือนผู้ชาย
อ๋อตัดผมสั้นเฉยๆโอเค
ครับผม
อ่านะเห็นไหมครับ แซมทำไม่ดีครับ โดนนับนะครับปิ่นธิดาโดนนับครับ
ก็โดนนับครับผม ได้แค่แปดครับผม ต่อยครับแซมต่อย ปิ่นธิดาต่อย ลงต่อย
แซมต้องการปิดบัญชีนะครับตอนนี้หมดยกเสียก่อน
โอ้โห โอ้โห มันทั้งคู่
ถ้าเวลาเหลืออีกสักสามสิบวินาทีนะครับมีสิทธิ์ได้ น็อกได้ ยกนี้แซมจะปิดบัญชีได้หรือไม่นะครับ โอ้ กรรมการจับนับไปแล้วนะครับ กรรมการอาจจะเป็นห่วงความปลอดภัยของนักมวยนะครับก็เลยจับ นับไปหนึ่งทีครับ แซมบุกลุยต่อเพื่อที่จะปิดบัญชีให้ได้นะครับโอ้โหท้องไปสองที ปิ่นธิดาพยายามที่จะสวนกลับให้ได้เหมือนกันนะครับ โอ้ แซมทำได้สวยงาม เอาโอเคกรรมการ ยุติการชกในยกที่สามนะครับ คู่ต่อไปนะครับ ตามคู่ต่อไป
ดูดิ